ตีสูบน้ำเช้าเสร็จ พามาตีชะโดต่อ นี่ครับคอกชะโด รอชมครับ จะกัดหรือเปล่า ชะโดแม่น้ำแม่กลองครับ ผมไม่ได้เอาคันตีชะโดมาด้วย ต้องเป็นช่างภาพให้ไต่ครับ <laughs> ขึ้นจิบเนี่ย ตามตามตาม เห็นไหม เช็คมันอ่ะ ตามยันเรือเลยเว้ย จะกระโดด คอกเบลเลอร์เลย คอกโคตรใหญ่ วันนี้ลองมาดูใช่ไหมนะ แม่มจิบพอดีเลย อืมกัดไม่โดน มันชนใช่ไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โดน โอ้โดน โดน เห็น เห็น โอ้ยยังใหญ่ยังใหญ่ มันมัน เสียดายไม่ได้เอาคันมา เดี๋ยวมีโดน มันจิบอยู่ทางซ้ายนะ โอ้ย โอ้ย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  เฮ้ย เรียบร้อยครับรีบรีบรีบ โอ้ยโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนจนได้โดนแล้ว นี่ครับ น้าแฟนครับ กระสูบน้ำเช้าเสร็จ มาตีคอกชะโดต่อครับ อือหืออือหือ โอ้ยโอ้ย มันมัน เสียดายผมไม่ได้เอาคันมา เฮ้ อย่างรอช็อตนี้ มันเป็นไฟตัดให้ห้านาทีแล้วก็ไอ้นี่เลย โอ้โห มีไซส์ครับ เย็ด โอ้โห สีโคตรสวยเลยครับ โดนจนได้
ตัวแล้ว
โอ้โหโอ้ย สวยสวยครับ โอ้ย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  gripper ไม่ได้เอามาเลยอ๋อนะมี
ยูเบอร์
อันนี้เนี่ย
พลาด พอเดี๋ยวไป เดี๋ยวแล้วกัน
อันนี้ตัวผู้ป่ะเนี่ย
น่าจะใช่
อืม เพราะว่าเมื่อกี้ที่มันอันนี้มันใหญ่กว่านี้นะ นี่น่าจะตัวผู้ครับ รออีกแล้ว ไม่ถ่ายรูปนะ เออ หนึ่งสองสามอึ๊บ ระวังมือนะนะ เอ้ยน็อกเลยโดนเรือนะ หงายท้องเลยอ่ะเมื่อกี้มันโดนเรือ เวน อ๋อยัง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  อุ้ยปลาอะไรอ่ะ ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยถ่ายรูปก่อน เย็ด โอ้ย อุ้ย คอกตามมัน หมานโคตรนี้คนนี้โคตรหมานอะ <laughs> ครีมผมไปไหนวะ อ่ะนะ โทรศัพท์นะ โทรศัพท์หน้าถ่ายสวย ไม่มีหลุดอะ <laughs> แน่นปัก กดข้างๆได้เลยใช่ไหม ถ่ายรูป
มันควรรูปดี
ถ่ายรูปครับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อืม มาแล้ว เริ่ม ปล่อยครับปล่อย
ปล่อยนะครับตัวนี้ได้มั่งกินมั่งฮะ
ไป
โอเคฮะ เดี๋ยว
โอเคครับนะนะ วันนี้ทริปนี้ก็หมดเวลาแล้วได้ทั้งกระสูบทั้งชะโด นี่ครับ ไต่แฟนครับไต่แฟน
ยอดครับ
อันนี้กี่แต้มครับ
วันนี้สามครับ
กระสูบสอง
ใช่ฮะ
ชะโดหนึ่ง
กระโดดคอกหนึ่ง
โอเคครับ สนใจถามได้ครับไต่แฟนแม่กองครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะพาไปมันใหม่ ไหนมาอีกแล้ววะ เดี๋ยวอาจจะมีก๊อกสองครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง Sorn Fishing ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ